ครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงก็เดินทางมาหาลุงกอดเนาะครับมาติดตามสูตรหวยคำนวณร้อยล้าน ก็ยังพอเที่ยงเคยบอกไปครับว่าสูตรของลุงกอดนี่ ถ้าได้เข้างวดหนึ่ง ที่เข้าทั้งล่างทั้งบนนี่มักจะมีงวดสองงวดสามได้ตามที่พอเที่ยงเดินทาง มาติดตามกับลุงกอดอยู่นี่เพราะว่างวดแรกๆที่พอเที่ยงเดินทางมาเจอกันกับลุงกอดที่เพิ่นบอกใจ ใจบัว ปรากฏว่างวดนั้นเขาทั้งล่างทั้งบนวันนี้งวดสองก็เข้าอีกงวดสามก็เข้าอีกเข้าอยู่สามงวดครับผมฉะนั้นแล้ว งวดนี้เป็นงวดแรกที่มันเข้าทั้งล่างทั้งบนกาจะเข้าอีกงวดที่สองที่สามก็ได้เพราะว่างวดที่ผ่านมาของลุงกอดบ่ว่าจะเป็น หกหนึ่งหรือว่าห้าเจ็ด มาเต็มๆนะไอ้มินไอเนาะ
เขาทั้งบนทั้งล่าง
แมนเพราะว่าแต่ว่าถึงว่าของลุงกอดถึงว่าจะเป็นตัวกลับก็จริงอยู่ครับแต่ว่ากะ พอเที่ยงกับมั่นใจว่าท่านผู้ชมทุกท่านถ้าซื้อแล้วก็ต้องไปแล้วก็ต้องกลับมานำเนาะ บ่ว่าจะเป็นสองตัวก็ตามครับหรือว่าเลขวิ่งลุงกอดก็ให้เด่นหา
อืม
ร่องหกก็มาทั้งหาทั้งหกมีน้ำซ้ำเกือบถึงสามตัว ลุงกอดให้แปดหนึ่งหกเนาะลุงกอดเนาะ
แปดหนึ่งห้าแปดหนึ่งหก
ครับแปดหนึ่งหาแปดหนึ่งหกแต่มันออกเจ็ดหกหนึ่งถ้าว่าเป็นเจ็ดหนึ่งหกนี่ก็ถือว่าถือสามตัวเป็นเลขโตดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ได้โตด
เอาฉะนั้นแล้ววันนี้พอเที่ยงเดินทางมาติดตามสูตรคำนวณเอาไปฝากพี่ฝากน้องเพราะว่าฝากมาเดินทางฝากมาติดตามครับ สูตรหวยคำนวณนี้ออกมาแล้วสามารถ เขียนขึ้นได้เลยครับเนาะ ตามที่ลุงกอดเคยเฮ็ดนี่ แม่นบอลุงกอดขันขันเข่าสองเทือขันเข่าสองตัวทั้งบนทั้งล่างนี่
อยากมาเบิ่นอยู่ได้ตั้งเถื่อ
อยากอยากเบิ้ลเป็นสองเที่ยวสามเที่ยวบ่ได้นอสองงวดสามงวด
อยากเบิ่น แม่น เออ
เอาครับผมมื้อนี้ก็ต้องมาเจอกับลุงกอดแล้วก็จะมาถามสูตรหวยคำนวณมาเบิ่งมาฟังจากปากลุงกอดว่า งวดนี้มื้อนี้สิให้ตัวใดกราบสวัสดีครับลุงกราบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาไม้เอาไม้ลุงเอาไม้เมื่อกี้นี่บ่มีเสียง
อืม
ย่าน เอฟ ซี เพิ่นงง
อือฮึ
เอาไม้เด่นเด่นตัวใดก็ลุง
เลขงวดนี้วัน
เลขวิ่งเนาะ
วันที่หนึ่ง ธันวาเนาะ
แม่นครับหนึ่งธันวา
เออหนึ่งธันวานี่เลขวิ่งนี่เด็กกะได้สองเด่นสอง
วิ่งเด่นสอง
เด่นสองร่องเก้า
วิ่ง
จะให้เอมินไอครับเป็นคนเขียน เอมินไอเพิ่นจะเป็นรับหน้าที่เขียนให้ลุงกอดเนาะ
เด่นสองรองเก้านะคะ โอเคค่ะ
คันจับคู่ก็มี หกสองเจ็ดสองแปดสอง
หกสอง
สอง เจ็ดสอง แล้วก็แปดสองค่ะ
เก้านี่ก็เป็นเก้าสี่ เก้าห้าเก้าสาม
เก้าสี่
เก้าห้า เก้าสาม โอ้ถ้าถ้ารักถ้ารักเก้าจะเป็นรักสิบเนาะลุงเนาะ
มักหลักสิบงวด
ครับถ้าสองนี่จะเป็นรักรักหน่วย
แต่ว่าคันมักก็กลับไปนำคือว่าอันน่ะ
ครับไปแล้วต้องกลับเนาะลุงเนาะ
เออไปแล้วต้องกลับ
แม่
บ่หลายดอกครับท่านผู้ชม
เออ
ถ้าเลขซ้ำนี่ถือทั้งบนทั้งล่างก็ถือว่าบ่หลายครับ
คันคันมักก็นักไว้ตัวเจ้าของมัก ชอบ <laughs> ในใจ
<laughs> ตัวตัวเจ้าของได้ชื่นชอบเนาะ
<laughs> เออ
กับฝากมาตามให้เพื่อว่าท่านผู้ชม
เออสามตัวกะ
ท่าน
หนึ่งสองเจ็ด กับหนึ่งเก้าสี่
เบิ่งเด้อครับเลขสามตัว
หนึ่งสองเจ็ด
ว่างวดหนึ่งหันสุยไปแต้มเดียวครับ เกือบเข้าสามตัวเลย
ตัวเน้นนี่ตัวใดนะคะลุงกอด
เน้นสองตัวกะ ไอ้ เจ็ดสอง
เจ็ดสองนะคะเนาะ
อืม
เจ็ดสอง
ลุงกอดยังมั่นใจว่าจะมีอีกอยู่เป็นบ่เจ็ด
คาดว่า
คาดว่า
เพราะว่ามันถูกอันนั้นนะกะเก้าสี่
<laughs> มันมาทุกงวดเนาะลุงเนาะมันนี่หลายงวดเลยเนาะ
ลักเก้าเป็นเก้าสี่
แล้วเก้าเก้าสี่นะคะ
อืม
เก้าสี่
เนาะ หลักเก้ามีเก้าสี่ถ้าเป็นเลขสามตัวเหรอคะ
สามตัวก็เน้นทั้งสองอันน่ะ
โอ้เน้นทั้งสองเลยนะคะเนาะ
นี่ทั้งสอง <laughs>
<laughs> มากระจัด
เอ้ยสวยงาม
แต่ว่า งวดนี้ลุงพ่อได้ฝันเห็นบ่
บ่ทันได้ฝันในวันนี้
เอาว่าว่าความฝันให้ฟังไม่แน่งวดหนึ่งหันนั่น
โอ้ฝันบางหันบ่
ครับ
เออคือฝันบางหันเนาะ หลังจากทายทายอันพอเที่ยงมาทายถ้ำไปแล้ว
ครับผม
บัดนี้ ขึ้นรุ่นมากลางคืนมาน่ะ กับฝันฝันว่าได้ไปอันต่างประเทศไปเมืองลาวข้ามเมืองลาวไปกับเมีย <laughs> ไปฮอดเมืองลาวข้ามไปแล้ว คือจังข้ามข้ามไปแล้วกับ ย่างเข้าไปร้านค้าเขาพอมีร้านขายเหล้าขายเบียร์อยู่หั่นเนาะพอไปนั่งอยู่หั่นเขาเพิ่นยกเบียร์มาให้กิน
ครับ
แต่ว่า ไอ้กินเบียร์เขาแล้ว กะไทไทไทบ้านเขาเจ้าน่ะอยู่หั่นเขาไปให้ ว่าให้ให้เอากับอันผู้เจ้าของร้าน
ครับ
เอากะจักสิวางได้ล่ะมีลูกมีเมียอยู่เมียมานำอยู่ซั่นสิเอาอยู่บ่ว่าซั่น
ให้ ให้แต่งงานน่ะบ่
ให้แต่งงานให้เอาน่ะ
โอ้ให้แต่งงานกับเจ้าของร้าน
เออ กับกับเจ้าของร้านอันขายเบียร์ให้นั่นน่ะ
อืม
ก็เลยว่า เอาก็เอาต้นตัว
เอาก็
เออ ก็เลยได้เอา เอากลางคืนมาก็ได้มานอน มานอนนำกันน่ะอันแม่บ้านก็นอนอยู่ข้างหนึงเขาก็นอนอยู่ข้างหนึงนะเสียที่เสียงเลขนั่นเสียงหนึ่งห้าหนึ่งหกห้าเจ็ดเลยเสียงเลขกันนะในคืนน่ะนะ
<laughs> ครับ
เสียงเสียงเลขกันนะมาฝันว่าได้เมียนั่น
อืม
ก็ก็ยังบ่ได้คิดได้ว่าโอ้ยเสียงเลขถือบ่จังฝันเนี่ยก็บ่ได้ว่าได้ว่านี่ก็ตื่นเช้ามาก็มาจากเมืองลาวเนาะกลับมาฮอดมาเฮ็ดอันไอ้ไอ้พาสปอร์ตนะ
ครับ
มาพอมาพออันอันผู้แต่งงานกันแล้วนั่นล่ะไอ้มามาเฮ็ดไอ้อิหยังน่ะเขียนแบบว่าทางผ่านเฮ็ดเฮ็ดพาสปอร์ตให้เฮา
เป็นคน คนทำหนังสือเดินทางผ่าน
เออตั้งสือเดินทางนั่นนะเอาก็ได้มาถ่วงกันเอาเจ้ามาหยังได้อยู่พี่ว่าซั่น <laughs> ก็อันได้ข้ามมาเมืองไทย
คันแม่นผมนี่คันได้เสี่ยงเลขจังซั่นผมถือว่าถือกี่ดี
โอ้
คันผมว่าได้ได้นอนกับผู้นั้นผู้นี้นี่ถือว่าถือกี่ดีผมเป็นฝันจังซี่บ่บ่ตามตรงจังซี่ล่ะที่ว่าไผว่าลามกก็สร้างแต่ว่ามัน
มัน อืม เออบ่นอนนำกันซื่อๆนี่บ่บ่ได้เฮ็ดอิหยังบ่ได้อันอันนั้นเลยเพราะว่าเมียก็นอนนำเขาก็นอนนำเออก็ถือว่า
ก็ก็ถือว่าเฮาได้อันนี้ก็ถือว่าเฮาได้
เสียงเลขถูกเนาะ
อ่า
แต่ว่าหาก
แม่น
มันจังใดล่ะก็บ่ได้คิดว่าอันเสียงเลขมันถูกบ่ว่าคือรุ่นมากก็มาเสียงอีกน่ะเสียงเสียงเลขเสียงแล้วก็ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้สิบบาทเขาก็บ่ให้ยี่สิบบาทเขาก็บ่ให้สิให้สามสิบบาทไว้เขาก็ยังเอาเงินมาให้อยู่เด้
ให้สามสิบบาท
ให้สามสิบบาท
อื
ก็บ่ได้แปลใส่ใส่เลขหรอกแหละว่าก็ว่าหรือเสียงเลขนี่หรือมันถือมันสิได้เงินบ่ก็คิดอยู่เด้
ม อ
เอื
ม
อ ในความคิดนั่นนะหรือจังไดมันก็หลายมื้อแฮงเนาะก็ฝันจากหันก็บ่ได้ฝันอีกจักเทื่อบัดนี้
อืมตามจริงก็
มันก็บ่ต่อเนื่องนะความฝันก็ได้
ตามจริงก็ถือว่าถือทั้งบนทั้งล่างเลยครับท่านผู้ชมของลุงกอด
อืมคันคันมันกลับกันก็ถือทั้งบนทั้งล่างอยู่
เนาะลุงเนาะ
เลขวิ่งก็เข้าทั้งสองเลยทั้งล่างทั้งบนเนาะ
เลขวิ่งนี่ก็เด่นหาเนาะเด่นหาร่องหกกับเขาทั้งทั้งหาทั้งหก
อืม เข้าทั้งห้าทั้งหก
บัดนี้เลขที่ลุงกอดเอาไปเสี่ยงลุงพอเที่ยงเห็นน้ำลุงกอดดีๆอยู่ครับท่านผู้ชมเนาะแต่เฮาบ่สามารถจะถ่ายลงในคลิปได้ก็เพิ่นก็เขียนไว้หาเจ็ดแล้วก็หาหนึ่งหกหาหนึ่งโอ้หนึ่งหาหนึ่งหกครับผมแต่ว่าหาเจ็ดนี่ตรงเป๊ะเป็นตัวตรงแต่ว่าหนึ่งหกหนึ่งหานี่ก็ถือว่าเป็นตัวกลับแต่ว่าท่านได้เห็นกับลุงกอดก็คิดว่าน่ะก็แม่นเอาไปเสี่ยงโชคดีๆกะต้องไปแล้วก็ต้องกลับมานำนะลุงเนาะ
อืม หนึ่งห้าหนึ่งหก แม่น
ถือว่าแม่นครับกับบ่แน่อย่างที่พ่อเที่ยงบอกไปแต่ต้นคลิปครับที่มาเจอลุงกอดใหม่ๆลุงกอดบอกกับปรากฏว่าเลขเขาแนวนี่แหละครับผมบ่ว่าจะเป็นเลขวิ่งแล้วก็เป็นเลขจับคู่ให้กับเขาทั้งบนทั้งล่างแล้วก็เขามาสองงวดสามงวดพอได้ครับท่านผู้ชมงวดนี้คือกันของลุงกอดเลขวิ่งกับมาทั้งบนทั้งล่างมาทั้งสองตัวลาจับคู่ให้กับเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะลุงเนาะ
แต่ แม่นแต่ว่าในใจว่างวดนี้เลขวิ่งเนี่ยคงจะเข้าอีกอะ
อืม
เออ
มันก็บ่เข้าแต่เลขวิ่งนะมันต้องเข้าจับคู่อีกคือเก่าล่ะ
เออ ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
เพราะว่าปีนั้นปีที่ผ่านมานั่นลุงกอดไข่แนวเนี่ยมันเข้ามา รอบสองรอบสามโอ้งวดที่สองงวดที่สามก็เข้าครับผมเนาะ เอาพอเที่ยงจะให้ท่านผู้ชมในเบื้องตัวเลขที่ลุงกอดคำนวณให้มื้อนี้เพื่อว่าท่านผู้ชมท่านใดเห็นฉลากกินแบ่งคนเอาว่างๆขายก็ได้ไปหาเก็บไว้อย่างสินะครับท่านผู้ชมเนาะหรือว่าเอาไปเก็บไว้เอาไปจำเอาไปเอาไปจดไว้ครับเพื่อว่ามันไปตรงกับตัวเลขดังๆจากสำนักอื่นเนาะก็ลองไปเบิ่งไปพิจารณาเองครับผมเนาะพอเที่ยงก็แค่มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางครับผมตัวเลขมันจะเข้าสามตัวก็เป็นไปได้ครับของสองตัวทั้งบนทั้งล่างก็เป็นไปได้หรือจะบ่เข้ามันก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าสามารถเป็นไปได้เบิด บ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณบ่ว่าจะเป็นของครูบาอาจารย์เป็นสถานที่ต่างๆก็ จริงอยู่ครับแต่ว่าก็ให้แค่เป็นแนวทาง พอเที่ยงก็นำติดตามให้แค่เป็นแนวทางให้ทุกท่านทุกให้ท่านผู้ชมทุกท่านใช้ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผมถ้าชอบก็ค่อยจัด คัดก็ให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานนะลุงเนาะ
ครับครับครับ
เพราะลุงเราเองก็ถือครับผมการงวดนี้ก็ถือกลุ่มพอเที่ยงว่าถือวัสุคนล่ะครับงวดนี้เลขปูเจกเลขความมันตรงกันเนาะลุงเนาะ
ถือได้อยู่ลอตเตอรี่ก็ เอ่อลอตเตอรี่ก็ได้อยู่
อืม
อืม
บ่ถึกแต่เสาหัว
นี่ครับ ลุงก๊อตงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้วิ่งสองเด้อเด่นเด่นนี่เลขวิ่งนี่ก็ให้วิ่งสองร่องคือเก้า จับคู่ให้เป็นหกสองเจ็ดสองแปดสอง คล้ายๆว่าเลขสองนี่จะเป็นหลักหน่วยครับผมเลขเก้านี่เป็นหลักสิบ โดยชุดที่สองเป็นหลักเก้าเพราะเลขเก้าเป็นหลักสิบนี่ก็คือเก้าเก้าสี่เก้าห้าแล้วก็เก้าสาม เก้าสี่เก้าห้าเก้าสามครับผมถ้าสามตัวก็มีแค่สองจุดหนึ่งสองเจ็ดหรือว่าหนึ่งเก้าสี่ นี่แหละครับจะเป็นสูตรหวยคำนวณของลุงกอด ประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะส่วนความฝันพอได้ฝันเอาลุงเนาะ
ยังบ่ทันได้ฝันอยู่
เขาต้องมาอีกครั้งหนึ่งครับผม บ่มาบ่ได้เห็นบ่ลุงกอดเพิ่นจะฝันประกอบอยู่เรื่อยเด้ตามที่ว่าเที่ยง มาถ่ายลุงกอดลุงกอดก็จะเว้าอยู่จังซี่ตลอดเพิ่นจะคล้ายๆว่าจะเอาความฝันประกอบกับสูตรหวยคำนวณเพิ่น ว่ามันเข้าหรือบ่เข้า ก็ยังทิ้งงวดที่ผ่านมาคือลุงกอดว่านั่นล่ะเลขเพิ่นเอาไปเสี่ยงแค่ห้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งห้าหนึ่งหก ฝันว่าไปกินเบียร์แล้วก็ได้เมียลาว ได้เมียคนคนลาวเนาะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นตัวเลขที่เข้า
แม่น
และอีกวันหนึ่งก็ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้สามสิบบาทนี่สินะครับ ฉะนั้นแล้วก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับผมเนาะพอเที่ยงก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางคือว่าล่ะครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ด้า channel ก็ขอขอบคุณขอบคุณลุงก๊อตครับผมที่ให้ข้อมูลให้ตัวเลขเด็ดๆเนาะครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆลุง
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสุดท้ายนี่พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมกะหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงจะอุกถูกอกถูกใจละครับบ่หลายก็น้อยเนาะเป็นสูตรหวยคำนวณของลุงก๊อตนี่ เพราะว่ามันเข้ามาแล้วงวดที่ผ่านมาทั้งล่างทั้งบนทั้งเลขวิ่ง งวดนี้ก็คิดว่าน่าจะบ่พลาดอีกคือเก่าครับผมน่าจะมาอีกเพราะพอเที่ยงเคยเห็นว่าเข้างวดแรก ถ้าเขางวดแรกนี่เขาทั้งบนทั้งล่างทั้งเลขวิ่งนี่งวดสองงวดสามจะตามมาติดติด เอาคลิปนี้พอเที่ยงกับขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรงกันสุขทุกคนไปละครับ สวัสดีครับลุงกรสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ